โอ้ ขออนุญาตทำการปล่อยนะครับ เพื่อบั้งไฟบั้งต่อไปจะได้เคลื่อนเข้าจุดนะครับ ขออนุญาตนะครับ บั้งไฟพร้อม คนพร้อม ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ อ๋อ ฟ้าอุ้ม เพชรน้ำงาม โอ้ย เพชรน้ำงาม คู่ปี สวยงาม จงโชคดี สาม สอง ไป
เพชรน้ำงามนะครับ เป็นจั่งใดครับ เตือนทางนี่ หลบควันก่อนมัน เพชรน้ำงามนะครับ เป็นจั่งใดเนาะ เพื่อน โอ้ ควันคือดำแล้ว
มันต้องให้แม่เลี้ยงเป้เป็นผู้นั่ง 53 วินะครับ โอ้ย ใจหายใจคว่ำนำ หางเริ่ม เพชรน้ำงาม ไปแย้ม ตามพอประมาณแจ้งอาจารย์กลางนะครับ สำหรับไฟตกหลังเสากา หลังเสาตามกฎกติกานะครับ รับทราบร่วมกัน กติกาได้แจ้งกันก่อนสุดแล้วนะครับ ยังบ่สรุปนะครับ เบิ่งกันไปลุ้นกันไปครับ อย่าไปตกตัวเลขไหนนะ ตัวเลขสุดท้ายนะครับ จะเบิ่งต้นหางดีนะเป้
เพชรน้ำงามนะครับ
เพชรน้ำงาม วัดมาโดยปลาย 120 คะแนนผ่านไป ลงบ่ไกล ในกรณีที่มันเบียด มันเบียดก็เอาลงนำกันเลยนะครับ มันจะบ่เกิดความครหา
เงาน้ำเพิ่นก็
สามเป็นเดียว
เพชรน้ำงาม
150 คะแนนผ่านไป เราชัดเจนแล้วนะครับ หัวด้านขวาหางด้านซ้าย โยกไปหัวด้านซ้ายหางด้านขวา ลงน้ำนี่ละ ตามเลยละ ลุ้นกันไปลุ้นกันไปท่าน จะไปตกตัวเลขใดนะครับ กับเลข 20 เบิ่งกัน 180 คะแนนผ่านไป
ผ่านสองแพ้หนึ่งจาวหนึ่งนะครับ บั้งบนฟ้า
ความสนใจนะครับ
บ่ได้ ลบ
ฝากขาวๆนวลๆพี่น้องไหลย้อนกลับมานี่นะครับ ลงบ่ไกล เวลาในตอนนี้ 200 ผ่านไป
200 ผ่านไปนะครับ
หาอีก 120 ก็ได้เกิดแล้วนะครับ ไผสิเป็นไผ อีกบ่โดนบ่นาน ไหลย้อนกลับมาหาพี่หาน้อง ลงบ่ไกล ปากขาวนวล 230 ผ่านไป ไหลย้อนกลับมาอยู่ แต่ว่ามันบ่ข้ามหัวดอก นี่ละตามลงน้ำ ป่าพื้นเดียวพี่น้อง 250 ผ่านไป
250 นะครับ
แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น
แพ้บ่เป็น
สังเวียนปลาสดพาวานะ เบิ่งว่ามันสิเปิดหมวกได้บ่นะครับ ไอ้เรื่องแพ้มันบ่แพ้ดอกท่าน เอาพี่น้องกำลังจะเบียดฝาขาวตัวหนูนะครับ ด้านซ้ายมือขาวๆตั้งๆนั่น คือหัวม้านั่นนะครับ ชัดเจนทุกวิ 280 ผ่านไป
280
เบิ่งให้ดีเลยนะครับ กับตัวเลขที่เล่นนะครับ เบิ่งกันเลยท่าน ลุ้นกันเลย เก็บตกกันเลยนะครับ เบิ่งกัน ไผสิเป็นไผ 300 ผ่านไป
300 ผ่านไปนะครับ
เบิ่งเลข 60 นั่นสิเปิดหมวกได้บ่ท่าน เบิ่งเก็บตกกันเลยท่าน 10 ผ่านไป เดี๋ยวเบิ่งแล้ว น่าจะโอโมละ แม่เลี้ยงเต้เอ้ย 20 ผ่านไป เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ 30 บาทโอ้กินกันบ่ลงพี่น้อง
เพชรน้ำงามนะครับนะ
สะอาด 40ผ่านไป
6 7 8 9
สะอาดท่านสะอาด
อีก3บังนะครับเป็นแอดเทวดานะครับอีก3 คิวนะครับ
ลดระดับตามลงมา
คิวที่4เป็นแอดเทวดา
350คะแนน
พิราบขาวนะครับ เจ้านะครับ